ป้าป้า
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเนี่ย
เดินช้าเดินช้าช้า
เดี๋ยวจะเล่นฮูลาฮูปนะ เดี๋ยวเล่นให้ดู เฮ้ยพ่อเหยียบบ้าน
S O
ดูนะดูนะเดี๋ยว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 ขอย้ายกล้องก่อน กล้องมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวนะ อุ้ยกล้องขยับนิดหน่อย นะ
หมดเวลาแล้วจ้ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
โอ้ยหยุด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 เราเจ็บแล้ว
เล่นก่อนทำไม
เชี่ย
อืม
โอ้ยเอเขียนโคตรยากเลย
โอเค โอ
จ๋าเอเขียนยังยากอ่ะ
้ ง่ายมาก
มันต้องใช้ของสองคนเลย
อืมอืมนี่เล่นหัวหู อุ้ย เล่นจนเอวช้ำแล้วป๊า อุ้ย อุ้ยชน พอแล้วเอวเจ็บเอว
ลื่นลื่น
อย่าลืมดูด้วยนะป๊า